สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ค่ะ เจอกันเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม กับคุณครูพรทิพย์ในวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเดิมนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเรื่องหินจะมาสอนต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรื่องอะไร เนื่องจากเราเรียนไปแล้วนะคะว่าหินแต่ละประเภทเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงประเภทของหินกันไปได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงนี้เราจะเรียกว่า หินเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงจากประเภทเดิมไปเป็นอีกประเภทหนึ่งแต่จะทำให้หินนี้ไม่เสียไม่สูญไม่หายไปไหนนะคะ แค่เปลี่ยนประเภทหรือสภาพไป เราจะเรียกลักษณะแบบนี้ว่าเป็นวัฏจักรของหิน ซึ่งเมื่อวานคุณครูสอนไปแล้วใช่ไหมคะว่าการเปลี่ยนแปลงของหินเนี่ยเกิดได้สามแบบก็คือเกิดได้แบบทางกายภาพ ทางปฏิกิริยาเคมี แล้วก็ทางชีวภาพนะคะ สำหรับลักษณะวัฏจักรของหิน หรือที่เราเรียกว่า rock cycle นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงของหินสามชนิด เช่นก็คือหินอัคนี หินตะกอน แล้วก็หินแปร จากชนิดหนึ่งไปเป็นอีกชนิดหนึ่ง หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นหินแบบเดิมอีกก็ยังได้อยู่นะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี้ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ความดัน การผุพัง แล้วก็การกัดกร่อนของแร่ธาตุต่างๆ ดังที่คุณครูเคยบอกนักเรียนไปแล้วนะคะ อันนี้แหละเราเรียกว่าวัฏจักรของหิน เพราะฉะนั้นการที่หินมีวัฏจักรหินก็จะไม่หมดไปจากโลกนี้แน่นอน ก็คล้ายๆกับการเกิดวัฏจักรของน้ำนั่นเองนะคะนักเรียน ส่วนแผนภาพนี้นะคะ นี่คือการแสดงวัฏจักรของหินที่ชัดเจนมากนะคะ เราเริ่มจากด้านภาพล่างสุดของเรา ก็คือภูเขาไฟระเบิด นักเรียนคะ การที่วัฏจักรของหินจะเกิดได้เนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเกิดมาจากหินอัคนีนะคะ หินอัคนีเนี่ยถือเป็นหินดั้งเดิม หินที่ถือกำเนิดมาก่อนใครๆนะคะ เกิดมาก่อนประเภทอื่นๆ นักเรียนดูนะคะ ภูเขาไฟระเบิดแน่นอน ระเบิดออกมา ความร้อนหรือว่าแมก หินหนืดที่อยู่ภายใต้เปลือกโลกที่เราเรียกว่าแมกมา พอระเบิดปะทุออกมาเปลือกโลกเราจะเรียกว่าลาวา ลาวานี้ถ้านักเรียนดูแผนแผนภาพแล้วก็ดูลูกศรสีน้ำเงินเข้มนะคะ ชี้ไปทางขวามือ ลาวาเนี้ยจะเย็นตัว มันจะมีการเย็นตัวอยู่สองแบบก็คือเย็นตัวแบบรวดเร็ว แล้วก็เย็นตัวแบบช้าๆ ถ้าเย็นตัวเร็วก็จะมีผลึกที่ เล็กๆ แต่ถ้าเย็นตัวอย่างช้าๆ ก็จะมีผลึกที่ใหญ่นะคะ ภาพนี้ก็เกิดเป็นหินอัคนีต่อมาหินอัคนีเกิดการผุพังกัดเซาะก็กลายเป็นหินตะกอนได้ด้วย ขณะเดียวกันหินอัคนีนี้เมื่อโดนความร้อนความดันก็สามารถกลายไปเป็นหินแปรก็ได้นะคะ อ่าทีนี้หินตะกอนก็เหมือนกันต่อไปเกิดอะไรล่ะ หินตะกอนเล็กๆน้อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปเยอะๆเกิดการทับถมกันไม่ว่าจะเป็นดินโคลนหรือว่าซากพืชซากสัตว์นะคะ ก็เกิดอัดแน่นกันกลายเป็นหินตะกอน หินตะกอนก็สามารถที่จะกลายมาเป็นหินแปรได้ เมื่อมันโดนความร้อนหรือโดนกดดันหนักขณะเดียวกันหินตะกอนมันก็สามารถกลับมาเป็นหินตะกอนของของตัวมันเองได้เช่นกัน คุณครูอยากให้นักเรียนใช้เวลาในการ ศึกษาวัฏจักรชีวิตของหินอ่ะโทษทีนะคะอยากให้นักเรียนศึกษาวัฏจักรของหินเนี่ยนะคะว่ามันเกิดได้ยังไงแต่แน่นอนค่ะว่าหินทุกประเภทสลับไปสลับมาเวียนกลับไปกลับมาได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าหินเนี่ยมีวัฏจักรแต่การเกิดหินการเปลี่ยนแปลงหินมันเกิดมาจากอะไรเราก็ดูจากปัจจัยนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากการเย็นตัวการหลอมละลายนะการผุพังกัดเซาะนะคะ การถูกความร้อนและความกดดันอันนี้ก็ หรือรวมกันถึงกระทั่งการกร่อนการพัดพานะคะอันนี้ก็คือวัฏจักรซึ่งครูคิดว่าถ้านักเรียนไปศึกษาดูก็ไม่ยากนะคะ จากแผนภาพวัฏจักรของหินเมื่อกี้นะคะนักเรียน คุณครูมอบหมายเนี่ยให้นักเรียน นำคำที่คุณครูจะกำหนดให้เอาไปเติมในวัฏจักรของหินให้ถูกต้องเดี๋ยวคุณครูมีคำมาให้แล้วก็ให้นักเรียนเอาคำเหล่านั้นไปตอบในช่องที่เว้นว่างเอาไว้ในแผนผังของวัฏจักรหิน อ่าก็คืออย่างนี้นะคะครูมีคำมาให้เก้าคำแล้วก็ช่องว่างมีอยู่เก้าช่องพอดีครูมีคำว่าหินอัคนีหินตะกอนหินแปรตะกอนภูเขาไฟระเบิดหลอมละลายเย็นและตกผลึกผุพังและกัดเซาะความร้อนและความดันเก้าคำนี้ที่ครูกำหนดให้ให้นักเรียนพาไปเติมในแผนภาพวัฏจักรของหินที่ครูกำหนดเป็นช่องว่างให้ อันนี้คือช่องว่างที่นักเรียนต้องนำมาเติมนะคะในกรอบสีแดงเนี้ยครูจะเว้นเอาไว้เวลานักเรียนวาด แผนภาพวัฏจักรนะคะครูก็อยากให้นักเรียนวาดตามนี้เลย วาดภาพขนาดใหญ่ เพื่อว่าเวลาเราเขียนเนี่ยมันจะได้ไม่กระจุกกันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะเวลาครูดูก็ดูได้ง่ายนะคะะอย่าวาดให้เล็กวาดในหนึ่งหน้าเลยแล้วก็นักเรียนทำส่งครูมา ถ้าใครไม่มั่นใจว่าตอบอะไรนะคะเราสามารถไปดูคลิปที่คุณครูพูดไปก่อนหน้านี้ได้เพื่อประกอบการทำอันนี้เป็นการทำเพื่อ เขาเรียกว่าเพื่อเพิ่ม ความรู้นะคะให้กับตัวเราเองเพื่อเป็นการทบทวนก็ยังไงก็ฝากไว้นะคะก็ขอให้นักเรียนรับผิดชอบแล้วก็ทำงานส่งตามที่ครูมอบหมาย สำหรับวันนี้เราก็เรียนไว้เท่านี้นะคะแล้วเราเจอกันใหม่ใน ชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ